เมื่อ1ชั่วโมงก่อนนะคะ ในขณะที่หลายคนค่ะกำลังชุลมุนถ่ายรูปกันกับมาสคอตของน้องลิซ่าที่หน้างานนะคะ เอ๊ะนั่นใช่น้องลิซ่าหรือเปล่า เหมือนว่าจะมีคนเนี่ยเห็นด้านหลังของเธอไหวๆนะคะ คล้ายๆกับว่าออกไปเดินช้อปปิ้งนะที่ไอคอนสยามก่อนที่งานจะเริ่มด้วยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้จะมีงานแฟนมิทติ้งของทาง True ID จัดขึ้นที่ชั้น 7 ของไอคอนสยามนะคะ คือถ้าเป็นจริงตามภาพก็คือน้องลิซ่าคือชิลมากๆเลยเนาะ เพราะว่านี่คือประเทศไทยค่ะ น้องลิซ่าจะไปไหนก็ได้ ส่วนบรรยากาศในงานตอนนี้นะคะ ก็เริ่มคึกคักกันแล้ว เพราะว่าเห็นมีการเปิดให้ลงทะเบียนกันตั้งแต่ตอนบ่าย2 แล้วก็ด้านนอกค่ะ ก็จะมีบูธจัดกิจกรรมต่างๆนะ ให้บลิงที่มาในงานเนี่ยสามารถไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนที่จะเข้างานได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งงานของเขาจะเริ่มตอนประมาณ2ทุ่มโน่นเลยนะคะ ก็ยังพอมีเวลาอีกหลายชั่วโมงค่ะ และนอกจากที่ไอคอนสยามสถานที่จัดงานแฟนมิทติ้งเนี่ยจะคึกคักแล้ว ที่ราชมังคลานะคะ ก็คึกคักด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ค่ะ blackpink ก็จะมาเล่นคอนเสิร์ตในรอบ encore ถึง 2 วันด้วยกันทั้งเสาร์แล้วก็อาทิตย์กันเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบของสนามราชมังคลาค่ะ ใครที่มีบัตรก็รอไปชมคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้กันได้เลยเนาะ ยังไงก็เตรียมตัวกันให้พร้อมให้ดีๆนะคะ เพราะว่าโอ้โหผู้คนก็ไปกันเยอะอะค่ะแอดก็เอาบรรยากาศอัปเดตนะคะมาฝากแล้วกันนะคะ ทั้ง2งานเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า